สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง อยู่กับผมตูนธนกฤษเช่นเคยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้ววันจันทร์แบบนี้กับรายการอัปเดตรายได้หนัง รายการที่จะหยิบยกเอาภาพยนตร์ที่หลายคนให้ความสนใจอยู่ มาอัปเดตรายได้ให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มเนื้อหากันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องๆที่โดเนทเข้ามาเพื่อสนับสนุนรายการของเราก่อนเลยแล้วกันนะฮะขอขอบคุณคุณเทพวิจิตรครับโดเนทมา100 บาท คุณแสงชัย120 บาท คุณหวานอ่อน50 บาท คุณสุรศักดิ์50 บาท แล้วก็คุณระพีพันธ์เลขสวยครับ299 บาท ขอบคุณทุกๆท่านมากๆนะครับ ส่วนพี่ๆน้องๆคนอื่นๆที่อยากจะสนับสนุนรายการอัปเดตรายได้หนังของเราให้มีต่อๆไปทุกๆสัปดาห์แบบนี้ก็สามารถโดเนทได้ทางเลขบัญชีที่ขึ้นให้หน้าจอตอนนี้หรือดูจากรายละเอียดที่ผมใส่เอาไว้ให้ใต้คลิปได้เลยครับ เอาละครับเรามาเริ่มเนื้อหาของเราในคลิปนี้กันเลยดีกว่าและในคลิปนี้จะเป็นการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ 24 พฤษภาคม 2021 ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับที่มีน้องๆถามถึงกันเข้ามานั่นก็คือ Evangelion Thrice Upon a Time ภาคที่ 4 ของแอนิเมชันชุด Rebuild of Evangelion ของผู้กำกับฮิเดอากิ อันโนะและเป็นภาคสุดท้ายของซีรีส์ Evangelion ที่มีมายาวนานกว่า 26 ปีโดยแอนิเมชันเรื่องนี้เข้าฉายเมื่อวันที่ 8 มีนาคมไม่มีการเปิดเผยทุนสร้างนะครับปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้น 77.3 ล้านเหรียญ มาต่อกันกับเรื่องนี้ครับกับ Detective Conan The Scarlet Bullet ยอดนักสืบจิ๋วโคนันกระสุนสีเพลิงเป็นโคนัน The Movie เรื่องที่ 24 เข้าไปแล้วนะครับโดยในภาคนี้กำกับโดยผู้กำกับโทโมกะ นากาโอกะ Detective Conan The Scarlet Bullet เข้าฉายเมื่อวันที่ 16 เมษายนไม่มีการเปิดเผยทุนสร้างเช่นเดียวกันนะครับปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้น 85.2 ล้านเหรียญซึ่งรายได้ส่วนใหญ่ก็มาจากประเทศจีนและก็ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ มาต่อกันกับเรื่องนี้ครับกับ Promising Young Woman สาวซ่าล่าบัญชีแค้นภาพยนตร์คอมเมดี้ดราม่าเจ้าของรางวัลออสการ์สาขาบทภาพยนตร์ดั้งเดิมยอดเยี่ยมโดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในบ้านเราเมื่อวันที่ 22 เมษายนใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 10 ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้น 14.8 ล้านเหรียญถึงแม้จะเป็นภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จเรื่องของคำวิจารณ์และก็รางวัลนะครับแต่ว่ารายได้เนี่ยอย่างน้อยจะต้องทำให้ได้ 20 ล้านเหรียญนะครับถึงจะคุ้มทุนดังนั้นตอนนี้ก็ยังคงขาดทุนอยู่ครับสำหรับเรื่องนี้ แต่เรื่องนี้สบายเลยครับนั่นก็คือ Nobody คนธรรมดานรกเรียกพี่ ภาพยนตร์แอคชั่น thriller เล่าเรื่องราวของคุณพ่อและสามีที่แสนจะธรรมดา แต่ถูกสถานการณ์บีบบังคับ ให้เขาต้องออกมาบู๊ล้างผลาญโดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายเมื่อวันที่ 13 เมษายน ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 16 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้น 48.3 ล้านเหรียญ กลายเป็นหนึ่งในภาพยนตร์จากฮอลลีวูดไม่กี่เรื่องในปีนี้นะครับ ที่สามารถทำกำไรชนะพิษโควิด -19 ได้ มาต่อกันกับเรื่องนี้ครับ ซอบก มนุษย์อมตะ ภาพยนตร์แอคชั่นฟอร์มยักษ์จากเกาหลี ที่แทบจะเป็นการรวมบุคลากรแถวหน้าของวงการภาพยนตร์เกาหลีไว้ในเรื่องนี้เลยนะครับ ซอบกเข้าฉายเมื่อวันที่ 12 เมษายน ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 14.7 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้รวมไปแล้วทั้งสิ้น 4.1 ล้านเหรียญ เรื่องนี้เนี่ยไม่ได้ฉายทั่วโลกนะฮะ ฉายเฉพาะบางประเทศเท่านั้น แล้วก็รายได้ในประเทศเองเนี่ยก็ไม่ดีเท่าที่ควรครับ ทำให้ขาดทุนไปค่อนข้างเยอะเลยครับ มาต่อกันกับเรื่องนี้ครับที่หลายคนกำลังลุ้นกันอยู่ว่าจะได้ไปต่อหรือเปล่านั่นก็คือ Mortal Kombat ภาพยนตร์แอคชั่นเรท R สุดมันที่สร้างมาจากเกมต่อสู้สุดฮิต โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในบ้านเราเมื่อวันที่ 8 เมษายน ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 55 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้น 79.7 ล้านเหรียญ ต้องไปลุ้นรายได้จากทางสตรีมมิ่ง HBO Max ช่วยนะครับ เพราะดูจากรายได้ในโรงภาพยนตร์แล้วตอนนี้เนี่ยยังขาดทุนอยู่อีกเยอะเลยล่ะครับ มาต่อกันที่หนังจากเกมอีกหนึ่งเรื่องครับกับ Monster Hunter ผลงานการกำกับหนังจากเกมอีกครั้งของผู้กำกับพอ W.S. Anderson ที่เคยประสบความสำเร็จมาแล้วกับ Resident Evil แต่ดูเหมือนเรื่องนี้น่าจะไม่รอดแล้วนะฮะ ก็เข้าฉายตั้งแต่ 30 ธันวาปีที่แล้วแล้วนะครับ ทุนสร้าง 60 ล้านเหรียญ ปัจจุบันยังทำรายได้ไปเพียงแค่ 43.1 ล้านเหรียญเท่านั้นครับ น่าจะไม่ได้ไปต่อแล้วล่ะครับ ถือว่าน่าเสียดายนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้พี่จาพนมของเราเนี่ยได้รับบทบาทเด่นมากๆครับ มาต่อกับเรื่องนี้ครับกับ Raya and the Last Dragon แอนิเมชันที่บอกเล่าเรื่องราวของเจ้าหญิงดิสนีย์เชื้อสายเอเชีย โดยแอนิเมชันเรื่องนี้เข้าฉายเมื่อวันที่ 4 มีนาคม ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 100 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้น 111.6 ล้านเหรียญ เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่จะต้องไปลุ้นรายได้จากทางสตรีมมิ่ง Disney Plus มาช่วยนะครับเพราะว่ารายได้เฉพาะในโรงภาพยนตร์ตอนนี้เนี่ยยังขาดทุนอยู่เกือบ100 ล้านเหรียญเลยละครับ อีกหนึ่งเรื่องครับที่ดูแล้วรายได้ใกล้ๆกันนะนั่นก็คือ Tom and Jerry The Movie ภาพยนตร์คอมเมดี้ที่หยิบยก 2 ตัวการ์ตูนสุดคลาสสิกของทาง Warner Brothers มาโลดแล่นในโลกของภาพยนตร์อีกครั้ง โดย Tom and Jerry The Movie เข้าฉายในบ้านเราเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 79 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้น 112 ล้านเหรียญ เรื่องนี้อาจจะพอดูดีกว่า Raya นิดหนึ่งนะฮะ เพราะว่าทุนสร้างอยู่ที่ 79 ล้านเหรียญ ถ้าจะให้คุ้มทุนเนี่ยจะต้องได้รายได้ประมาณ 160 ล้านเหรียญนะครับ ซึ่งดูจากรายได้ในโรงภาพยนตร์ตอนนี้ 112 ล้านเหรียญ ถ้าไปบวกกับรายได้ของทาง HBO Max เนี่ย ก็อาจจะไม่เจ็บตัวนะฮะสำหรับ Tom and Jerry The Movie ครับ ส่วนเรื่องนี้ก็ยังแรงไม่เลิกครับ สัปดาห์นี้ก็ยังคงเก็บรายได้เพิ่มมาอีกสำหรับ Godzilla vs Kong ภาพยนตร์เรื่องที่ 4 ในจักรวาล Monsterverse ที่หยิบยกเอาสองอสุรกายยักษ์ใหญ่ มาสู้กันแบบรู้แพ้รู้ชนะกันไปเลย โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในบ้านเราเมื่อวันที่ 25 มีนาคม ใช้ทุนสร้างไปมากถึง 200 ล้านเหรียญ แต่ตอนนี้ก็สามารถกวาดรายได้รวมทั่วโลกไปมากถึง 432.3 ล้านเหรียญ ครองตำแหน่งภาพยนตร์จากฮอลลีวูดที่ทำรายได้สูงสุดในปี 2021 อยู่ในขณะนี้ ปิดท้ายกับภาพยนตร์ขวัญใจมหาชนครับกับ F9 Fast and Furious ภาคที่ 9 การทำภารกิจซิ่งสุดมันครั้งล่าสุดของโดมินิก ทอเรโตและเพื่อนๆ ซึ่งในภาคนี้ยังได้ action star อย่างจอห์นซีนามารับบทเป็นน้องชายของดอมอีกด้วย โดยในสัปดาห์นี้มีการเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องนี้แค่บางประเทศเท่านั้นนะครับ ส่วนบางประเทศอย่างอเมริกาและก็ประเทศไทยบ้านเราเนี่ยจะได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้ประมาณกลางเดือนหน้าฮะ โดย Fast and Furious ในภาคนี้ใช้ทุนสร้างไปมากถึง 200 ล้านเหรียญนะครับ ปัจจุบันทำรายได้เปิดตัวสัปดาห์แรกไปที่ 162.3 ล้านเหรียญ นี่แค่รายได้เปิดตัวแค่บางประเทศเท่านั้นนะครับ ถือว่าเป็นรายได้เปิดตัวที่สูงมากๆครับในสถานการณ์โควิด -19 แบบนี้ ส่วนแฟนๆ Fast and Furious ในบ้านเราก็อดใจรออีกนิดนึงครับ 17 มิถุนายนนี้ครับ ได้ชมกันแน่นอนทุกโรงภาพยนตร์ เอาละครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ ณ วันที่ 24 พฤษภาคม 2021 ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมตูนธนกฤษจากช่อง film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังขอลาไปก่อน ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ก็กดเป็นกำลังใจให้กันสักนิดหนึ่งนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขปลอดภัยจากโควิด -19 ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง